เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาวันที่เก้าที่สิบอาตมาไปแสดงธรรมที่จังหวัดนครสวรรค์ เข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งเป็นภูเขาหินล้วนๆไม่มีต้นไม้เลย ในถ้ำนั้นเป็นถ้ำหินลึกเข้าไปเป็นเส้นๆ แต่มองเข้าไปในถ้ำที่เขาติดไฟส่องก็จะมีเปลือกหอยมีเปลือกปูมีอะไรต่ออะไร เราอาจจะเคยเห็นเปลือกหอยเปลือกปูในภูเขาในถ้ำอาตมาเคยเดินทางไปในโลกเกือบจะรอบโลกแล้ว เคยอยู่ในแอฟริกาเหนือมาปีหนึ่งแล้วก็เคยอยู่แถบภูเขาในทะเลทรายทั้งซาฮาราทั้งทะเลทรายอาระเบียน เคยปรากฏเห็นซากพวกหอยพวกปูในภูเขาบนยอดเขากลางทะเลทรายกันในประเทศไทยก็เห็นดังที่วันนั้นไปแสดงธรรมที่นครสวรรค์ โยมก็มาเล่าให้ฟังว่าท่านอาจารย์ ตรงนี้มีเปลือกหอยเปลือกปูเห็นไหมบนถ้ำในในภูเขาสูงๆมันคงจะเป็นทะเลเก่า อาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องสงสัยดอกโยมเอ้ยอย่าแปลกใจเลยโลกนี้ทั้งหมดแต่ก่อนเป็นทะเลน้ำทั้งนั้นพระพุทธเจ้าดูก่อนภารทวาชวาเสฏฐะ โลกนี้จักรวาลทั้งหมดในโลกนี้ทั้งหมดแต่ก่อนมีแต่น้ำเอโกทะกีภูตัง จักรวาลทั้งหมดโลกทั้งหมดเนี่ยมีแต่น้ำเมื่อโลกเกิดมาใหม่ๆทีนี้ก็ขอเล่าสู่โลกว่าเมื่อใดมนุษย์ในโลกนี้ขาดศีลขาดธรรม จิตนี้ตกต่ำไม่มีศีลไม่มีธรรม เมื่อนั้นจิตเหล่านี้จะมีแต่ความเจริญในการเบียดเบียนในการเอารัดเอาเปรียบกันก็จะถึงจุดสุดท้ายโลกจะพินาศด้วยจิตของมนุษย์ เมื่อโลกพินาศด้วยจิตของมนุษย์แล้วโลกก็จะเกิดมาใหม่นานๆเข้าเมื่อโลกเกิดมาใหม่ก็จิตของมนุษย์ที่เคยเกิดในโลกอันนี้แหละได้สั่งสมคุณงามความดีโดยเฉพาะจิตที่ได้เจริญสมาธิภาวนา อย่างน้อยจิตที่เข้าถึงทุติยฌานที่ละเอียดเรียกว่าปณีตทุติยฌาน จิตที่ได้เจริญฌานชั้นที่สองอย่างละเอียดอย่างปราณีตตายไปแล้วในขณะนั้นเขาจะอุบัติเกิดขึ้นในอาภัสรพรหม อาภัสรพรหมนี้จะมีอายุยืนร้อยมหากัปมหากัปหนึ่งคือโลกเกิดขึ้นโลกหนึ่งแล้วก็โลกตายไปโลกพินาศหายไปแล้วโลกเกิดมาใหม่โลกตายไปถึงหนึ่งร้อยโลกเมื่อนั้นอาภัสรพรหมคือมนุษย์ที่เคยเกิดขึ้นมาฝึกฝนอบรมจิตในโลกนี้ ก็จะหมดบุญหมดบุญแล้วพวกที่อยู่อยู่ชั้นพรหมนี้หมดบุญแล้วจะตกลงมาค้างอยู่ในมนุษย์ คือจะ ชีวิตจากพรหมโลกนี่พรหมโลกเป็นวัฏสงสารชั้นสูง วัฏสงสารท่านแบ่งเป็นสามระดับ เหติมะวัฏสงสารวัฏสงสารชั้นต่ำตั้งแต่เปรตนรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อยู่ในอบายภูมินี้ท่านเรียกว่าวัฏสงสารชั้นต่ำส่วนมัชฌิมวัฏสงสารคือความเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา แต่ยังมีอีก อุตสงสารวัฏสงสารที่สูงสุดแต่ยังวนเวียนอยู่คือพรหมโลก พรหมโลกเป็นวัฏสงสารชั้นสูง เมื่อหมดบุญจากพรหมโลกนี้จะร่วงลงมาทีเดียวแต่ไม่ถึงวัฏสงสารชั้นต่ำแต่จะต้องค้างอยู่ชั้นกลางคือค้างอยู่ในมนุษย์เสียก่อน ในช่วงที่ค้างอยู่ในมนุษย์จิตดวงนั้นถ้าประเหมาะเคาะดี ได้เกิดมาในโลกที่มีพระพุทธเจ้าหรือมีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จิตดวงนั้นอาจจะโชคดีได้ฝึกฝนได้อบรมใหม่ แล้วอาจจะเจริญขึ้นใหม่หรืออาจจะถึงความแน่นอนในพระสัทธรรมเข้าถึงจิตที่เรียกว่าโสตอาปันนะโสดาบัน เมื่อเข้าถึงโสดาบันก็คือเข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพานจิตดวงนั้นก็แน่นอน แน่นอนที่จะบรรลุธรรมในเบื้องหน้าไม่ตกต่ำจึงบอกว่านิยโตสัมโพธิปรายโน เพราะนั้นวัฏสงสารมีสามระดับต่ำกลางสูง วัฏสงสารชั้นสูงเมื่อตกลงมาจะค้างอยู่กลางๆซะก่อน เมื่อค้างอยู่กลางๆแล้วในโลกที่เขาเกิดมาถ้ามีพระพุทธเจ้าหรือมีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างทุกวันนี้ จิตดวงนั้นอาจจะมีโอกาสพัฒนาที่น้องลองสังเกตนะบางคนมาจากพรหมโลกก็มีมาเกิดกับพ่อกับแม่บางทีพ่อแม่เป็นนายพรานฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพ่อแม่เป็นคนชั่วเป็นคนมิจฉาทิฏฐิแต่ลูกคนนั้นเกิดมาอาจจะไม่ฆ่าสัตว์กับพ่อกับแม่ ดังกรณีที่เราได้ยินเรื่อง สุวรรณสาม ของสุวรรณสามนั้นเกิดมาจากพรหมโลกวัฏสงสารชั้นสูงพอตกลงมาแล้วมาเกิดในวัฏสงสารชั้นกลางคือเป็นมนุษย์ คือเป็นมนุษย์แต่เกิดเป็นลูกของนายพราน นายพรานสองคนนั้นเป็นเพื่อนกันบ้านคนละฟากแม่น้ำเหมือนฟากฝั่งโขง เป็นเพื่อนหนุ่มกันหาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้คุยกันว่าเมื่อเราเจริญเติบโตมาใครมีเมียแล้วใครมีลูกสาวก็ดีลูกชายก็ดีให้แต่งงานกัน พอดีว่าทั้งสองคนนั้นได้ลูกคนหนึ่งเป็นหญิงคนหนึ่งเป็นชายแต่แปลกประหลาดว่าลูกของนายพรานไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หารู้ไหมว่าวิญญาณนี้มาจากพรหมโลก ยังล่วงลงมาจากวัฏสงสารชั้นสูงเลยค้างอยู่ชั้นกลาง ลูกทั้งสองไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีจิตใจโน้มน้าวที่จะประพฤติพรหมจรรย์ พ่อและแม่พอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ให้แต่งงานกันทั้งสองคนไม่อยากแต่งงานกันแต่เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ต้องแต่งงาน แต่ก็ไม่ได้สมสู่อยู่หากันแบบผัวและเมียอยู่กันเหมือนเพื่อน เมื่อพ่อแม่ตายแล้วเผาศพพ่อแม่เสร็จแล้วทั้งสองคนก็ไปบวช เป็นฤาษีและฤาษีนีกรรมเก่ายังมีวันหนึ่งก็ฝันประหลาดมีคนมาบอกอีกสิบสองปีข้างหน้าตาของท่านทั้งสองจะบอดท่านควรจะมีลูกเพื่อจะได้เลี้ยงดูนะกรรมของท่านมาแล้ว ทั้งสองคนไม่สามารถจะมีลูกได้ถ้าจะสมสู่อยู่หากันเพราะไม่เคยมาตลอดจิตใจน้อมมาทางเนกขัมมะ แต่สุดท้ายได้รับคำแนะนำว่าเมื่อฝ่ายหญิงเป็นประจำเดือนฝ่ายชายอธิษฐานเอามือลูบท้องน้อยลูบนาภีหรือเอานิ้วจี้แล้วก็จะมีลูก ลูกนั่นก็คือสุวรรณสามนั่นเองอาตมาก็คงไม่ต้องเล่าต่อไปเราได้ยินนี้จะเห็นได้ว่าจิต จิตนี้เมื่อยังอยู่ในวัฏสงสารชั้นต่ำก็ดีชั้นกลางก็ดีชั้นสูงก็ดีก็ยังไม่ปลอดภัย ยังไม่ปลอดภัยยังเวียนว่ายตายเกิดบางทีตกมาจากพรหมโลกมาเกิดเป็นมนุษย์แต่มาอยู่ในตระกูลสัมมาทิฏฐิและในสมัยนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ใดเป็นความอาภัพของโลกเป็นสุญญกัป บุคคลคนนั้นอาจจะได้ทำชั่วและอาจจะเลยล่วงลงไปสู่อาบายภูมิไปสู่วัฏสงสารชั้นต่ำก็ได้ยังไม่ปลอดภัย เพราะเหตุนั้นเมื่อใดยังไม่เข้าถึงธรรมระดับโสดาบันจะไปอยู่พรหมโลกก็ยังไม่ปลอดภัยพระพุทธเจ้าของเราจึงกล่าวว่าอิทะเจนังวิลาเทสิสัทธัมมัสสนิยามกังจิรังตวังอนุตัปเปสิเสริวยังวะวานิโยถ้าท่านพลาดจากความแน่นอนในพระสัทธรรมในชีวิตนี้ ท่านจะเดือดร้อนตลอดกาลอันยาวนานในวัฏสงสารเหมือนพ่อค้าผู้ที่ขาดทุนอย่างย่อยยับผู้มีนามว่าเสรีวะฉะนั้นก็ไม่ขอนำมากล่าวเรื่องนายเสรีวะ มันจะช้า ในวัฏสงสารนี้ยังไม่ปลอดภัยก็คงจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนั้นทีนี้ก็ขอเล่าต่อไปว่าจิตนี้จะนำโลกไปอย่างไรจิตของสัตว์เดรัจฉานจิตของเทวดาจิตอะไรต่างๆไม่นำโลกนี้ไปสู่ความพินาศหรือความเจริญ แต่มีแต่จิตมนุษย์นี้เท่านั้นจึงมีคำกล่าวของพระศาสดาว่าอัคคังฐานังมนุสเสสุมัคคังสัตตวิสุทธิยาฐานะอันประเสริฐเลอเลิศสูงสุดมีอยู่ในหมู่มนุษย์นี้เท่านั้นที่จะนำตนไปสู่ความบริสุทธิ์สู่เส้นทางแห่งบริสุทธิ์ของชีวิตในวัฏสงสารนี้ได้ สำหรับสัตว์เดรัจฉานหรือเทวดาส่วนมากก็ยังเป็นชีวิตที่อาภัพแม้แต่พรหมโลกถ้าเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นโอกาสดี ทีนี้กว่าจะเป็นมนุษย์มันก็แสนจะยากเพราะจิตจะต้องพัฒนามาอย่างใหญ่หลวงพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ในภาละบัณฑิตสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่หาง่ายหน่อย สูตรนี้อยู่ในสูตรประมาณกลางๆพระพุทธเจ้าว่าเยเตสัตตา ตินเดเตสตาตินนะภคาเยเตสตากูถภคาเยเตสตาอุทกสมิงอสูจิสมิงอันโทสมิงชียันติชายันติมียันติดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักมีเหล่าสัตว์ที่เกิดมากินหญ้าเป็นอาหารกินมูดคูดอุจจาระเป็นอาหารเกิดในน้ำเกิดในที่มืดเกิดในของเน่าแก่เจ็บตายไปในน้ำในที่มืดในของเน่าที่เทสัตว์เหล่านั้นก็คือคนพาลคนโง่นี้เอง ที่เขาเคยเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแต่เห็นแก่ปากแก่ท้องด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหาจึงก่อกรรมทำเข็ญกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตจึงมาเป็นสัตว์เหล่านี้เพราะเหตุนั้น ท่านทั้งหลายเห็นสัตว์ทั้งหลายก็พึงสรุปลงได้ว่าครั้งหนึ่งมันอาจจะเคยเป็นมนุษย์อย่างเรานี้ก็ได้ ทีนี้ก็ย้อนมาถึงเรื่องของมนุษย์ มีพราหมณ์คนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับจิตมนุษย์เกี่ยวกับโลกมนุษย์ ที่อยู่ในอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อที่สี่ร้อยเก้าสิบหกหน้าที่สองร้อยสาม